มาถึงเรื่องของ โครงการรับจำนำข้าวหน่อยนะฮะพรุ่งนี้วันที่หนึ่งมีนาคมมีข่าวว่าจะมีการประชุมของคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ
ครับ อืม
ก็คือกขชนะฮะประเด็นที่จะมีการประชุมในวันพรุ่งนี้ก็คือเรื่องของราคารับจำนำข้าวเปลือกเจ้าของเดิมหรือว่ารอบแรกที่รัฐบาลชุดนี้จำนำไปก็คือตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ครับ
นี่จะมีการพิจารณาราคารับจำนำในรอบที่สองนะฮะรอบที่สองก็คือข้าวเปลือกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มันมีข่าวออกมาว่า ราคารับจำนำในรอบที่สองนี้อาจจะไม่ใช่รับจำนำตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ครับ
อาจจะ หนึ่งหมื่นสี่พัน หรือ หนึ่งหมื่นสามพัน
อ๋อ
บาท
ถูกลง
ถูกลง
ครับ
พอเป็นแบบนี้ข่าวแบบนี้ออกมาแล้วก็ปรากฏว่าโอ้โหวันนี้ <coughs> ออกมากันหลายคนเลยนะฮะ นายกสมาคมชาวนาไทยคุณประสิทธิ์บุญเฉยพูดถึงเรื่องนี้นะครับว่าถ้าหากว่ารัฐบาลจะปรับลดราคารับจำนำข้าวในโครงการรับจำนำต้องหารือกับเกษตรกรก่อนนะฮะเพราะการลดราคาลงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย ที่จะดำเนินการอย่างรีบเร่งแล้วก็โครงการรับจำนำรอบที่ผ่านมาข้าวที่เกษตรกรเกี่ยวเอาไว้ตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ยนะฮะทุกวันนี้ยังไม่มีการออกใบรับรองแล้วก็ใบประทวนฉะนั้นการปรับลดราคาตามที่กระทรวงพาณิชย์ออกมาบอกเป็นไปได้หรือไม่ว่าข้าวชุดนี้จะถูกปรับลดลงมาด้วย แล้วคุณประสิทธิ์เขาก็แจกแจงให้ฟังนะครับว่า คือของเดิมที่รัฐบาลตั้งราคาจำนำเอาไว้เนี่ยตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมันเป็นข้าวแห้งความชื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เวลาขายจริงเกษตรกรก็ขายข้าวสด ความชื้นสูงก็จะถูกหักค่าความชื้นก็เหลือตันละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทฉะนั้นถ้ารัฐบาลลดราคารับจำนำลงมาเหลือตันละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ราคาที่เกษตรกรจะได้จริงๆเนี่ยก็เหลือประมาณสัก เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
อืม
ต่อตันนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายคนนะฮะเข้าไปสอบถามจากชาวนานะครับ อย่างคุณพรหมบุญมาช่วยชาวนาที่สุพรรณบุรีเนี่ยเขาบอกส่วนตัวผมเนี่ยนะราคาข้าวโครงการเนี่ยนะฮะตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั้นมันสูงเกินไปนะฮะราคาข้าวที่เหมาะสมควรอยู่ตันละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท แต่รัฐบาลประกาศไปแล้วในราคาที่รับซื้อสูงมากสุดท้ายเมื่อโครงการมีปัญหาก็น่าเห็นใจแต่เหตุผลลึกๆที่รัฐบาลใช้วิธีปรับลดราคาลงมาเพราะไม่มีงบประมาณเรียกง่ายๆว่าถังแตกนะฮะ
เออ
อื
ถ้าจะปรับลดจริงๆอ่ะมันก็พอรับได้นะครับแล้วก็บอกว่าควรเนี่ยรัฐบาลควรทำแบบญี่ปุ่นก็คือรับจำนำแล้วจ่ายตรงเลย
ครับ
ทุกวันนี้เนี่ยนะฮะ ไปเสียค่าต้นทุนสูงถึงตันละ หกพัน บาทส่วนใหญ่ก็เป็นค่าบริหารจัดการค่าเช่าโกดัง surveyor นะฮะค่าจ้างคนเฝ้าโกดังอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
คุณสมศักดิ์เลิศอนันต์ชาวนาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็บอกคล้ายๆกันบอกตันละ หมื่นห้าพัน เนี่ยมันสูงไปนะเคยเสนอความเห็นไปแล้วแต่รัฐบาลไม่ยอมรับฟังอ้างว่าเป็นนโยบายที่หาเสียงเอาไว้นะครับแล้วก็รวมถึงการที่รัฐบาลรับจำนำทุกเมล็ดทำให้โครงการนี้สุดท้ายแล้วมันเกิดปัญหา
อืม
สุดท้ายพอมีปัญหาก็โยนความผิดมาที่ชาวนาว่าปลูกข้าวได้มากเกินไปนี่นะฮะก็จะเห็นได้จากการที่รัฐ ยื้อระยะเวลาไม่ยอมออกใบรับรองให้ข้าวที่เกี่ยวช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้โรงสีไม่ยอมรับซื้อนะฮะ
อืม
เกษตรกรก็เลยต้องไปขายในตลาดก็ได้ราคาแค่ หกพัน เจ็ดพัน บาทต่อตันนะครับเหตุผลหลักๆที่ปรับราคาลงมาก็คือมีอยู่เรื่องเดียวแล้วครับรัฐบาลไม่มีงบประมาณแล้วนี่อันนี้ชาวนาบอกแต่ว่าจะมีอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ อืม
กลุ่มที่เขาไม่เห็นด้วยกับการลดราคาลงมา
ครับ
กลุ่มของคุณวิเชียรพวงลำเจียกนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย บอกนะครับว่านโยบายจำนำ หมื่นห้าพัน เป็นการประกาศของนายกยิ่งลักษณ์หากจะลดราคาจำนำนะฮะชาวนาก็ต้องมาถามนายกเพราะที่ผ่านมาต้นทุนทุกอย่างมันขึ้นหมดค่าปุ๋ยค่าเช่านาค่าไถนานะฮะทุกอย่างมันขึ้นหมดแต่อยู่ๆจะมาปรับลดราคาลงมาเนี่ยไม่ได้
ครับ
ตอนขึ้นน่ะตอนนั้นคุณบอกว่านี่หมื่นห้า
อ่า
ฉะนั้นถ้าคุณจะปรับลงมาคุณต้องมาถามชาวนาก่อน
อืม
เอาละสิฮะตอนนี้จะยุ่งแล้ว
อืม
จะยุ่งแล้วนะฮะกลุ่มนี้กลุ่มหลังสุดเนี่ยเขาเขาไม่ยอม เพราะบอกว่าตอนนี้ค่าปุ๋ยก็ขึ้นค่าเช่านามันก็ขึ้น จะมาปรับลดจากตันละหมื่นห้าเนี่ยไม่ได้แล้ว
อืม
นะฮะอีกกลุ่มหนึ่งที่เล่าไปก่อนหน้านี้เขาก็พอจับทางได้อ๋อจะลดลงมาถังแตกใช่ไหมล่ะ
อืม
เพราะบอกแล้วว่าหมื่นห้าเนี่ยมันสูงไป
อืม
ไม่เชื่อ
แต่ว่าวันนี้รัฐมนตรีบุญทรงเตริยาภิรมย์ใช่ไหมรัฐมนตรีพาณิชย์
ครับ
ก็ยืนยันนะฮะว่าเนี่ยฮะวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ที่มีข่าวว่าจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ จะมีการประชุมแล้วเสนอเปลี่ยนแปลงราคารับจำนำข้าวนะครับ
ครับ
จากเดิม หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยนแปลงไปนั้น ก็ยืนยันว่าวันพรุ่งนี้ยังไม่มีการประชุมกขชคณะกรรมการนโยบายข้าวเรื่องนี้นะฮะ
อ่า
ยังนะฮะยังไม่คุยกันนะครับ
อืม
ครับ
ก็มอบหมายให้กรมการค้าภายในในฐานะ เลขานุการคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติไปศึกษาต้นทุนการผลิตผลกระทบผลได้ผลเสียต่างๆรวมทั้งรายได้ความเป็นอยู่ของเกษตรกรเนื่องจากว่าราคารับจำนำและหลักเกณฑ์เงื่อนไขในการรับจำนำมีผลต่อเกษตรกรและการค้าข้าวของประเทศนะครับเมื่อได้ออกมาแล้วค่อยนำเสนอผลการศึกษานี้ต่อคณะกรรมการนโยบายข้าวอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วค่อยประชุมกันรอบที่สองก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นช่วงกลางเดือนมีนาคมนะฮะกลางเดือน
ครับ
อ๋อ
มีนาคมนะครับ ฉะนั้นยังนะฮะ
พรุ่งนี้ยัง
อืม
ยังนะฮะ
อืมอืมอืม
หรือว่ารู้แกวก็ไม่รู้ว่าท่าทางแบบ
ท่าไม่ดีแล้ว
ท่าทางชาวนาท่าไม่ดีแล้วชาวนาดูเหมือนจะจะไม่เห็นด้วย
เออ
ถอยก่อน
ถอยก่อนนะฮะ